โดนนำสาม
คุณโดนยาว ตายนะ หรือยัง
ตายเหลือหกสิบกว่า
กูตาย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 ตัวดำเจ็บมาก
ถอนอยู่ เหลือเยอะจังอะตาย กูเองเพื่อนไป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 
ด่าไปเลยเพื่อน
ปล่อยปล่อยปล่อยตายคุยไม่ได้เก่งเหี้ย
เฮ้ยโหลไอ้ชายมึงปัญญาอ่อนเคี้ยมึงไว้มึงนี่ไม่เต็มร้องว่ากูไปด่ามึงเฉยเลยมึงเอ๋ยเฮี้ยมึงไอ้เพี้ยนนะไอ้เฮี้ยไม่เต็มไอ้สัตว์บ้านะบ้านะเดี๋ยวกูต่อยหน้าแหกเย็ดแม่ คุยเอาเรื่องเยี่ย เอ็ม หก ฮะ ยังแม่กูว่ามึงหลอนนะไอ้เชี่ยกูให้มึงสองอ่ะอยู่ดีๆไม่ชอบมึงเสร็จจะเข้ามาลองของปิดบีดและเลิกหอนไอ้สัตว์แต่ว่ากูขอเพลงมึงโคตรทุเรศกูฟังแล้วโคตรหลอนยังแม่กูว่ามึงหลอนนะไอ้เชี่ยกูให้มึงสองอ่ะอยู่ดีๆไม่ชอบมึงเสร็จจะเข้ามาลองของปิดบีดและเลิกหอนไอ้สัตว์แต่ว่ากูขอเพลงมึงโคตรทุเรศกูฟังแล้วโคตรหลอนคือมึงไม่มีเลยดีไม่ต้องโม้ไม่ต้องพูดด่าปากมึงกดส้นตีนนะคุยโม้ก็คุยไปลูดด่าเอาขิงไปแดกกระโจกไม่ต้องมาโพสมาชนในลูกก็แกมึงอ่อนทำได้แค่โม้ไม่แค่น้ำลายไม่แค่น้ำมูกอ่ะมึงดิดกูได้แค่นี้มึงคงจะรู้ว่าคนละชั้นไอ้เหี้ยมึงอย่ามาตีและเส้นตรงนี้มึงอย่ามาล้ำอ่ะอย่าอ้างอย่างงู้นอย่างนี้ระวังที่เบ้ามึงจะได้ช้ำมึงทำเป็นมึนไม่รู้ไม่ชี้หน้าได้หีได้โดนกูย้ำอ่ะและนางปัญญาอ่อนกูว่ามึงคงจะติ๊งตองอ่ะแรปมึงคงกระจอกไม่ต้องมาเสิร์ฟเป็นฮิปฮอปรามมึงกิ๊กก๊อกคำศัพท์กูพลิกร็อกมึงดิดกูได้แค่นี้ไม่ต้องกระแดะมาดิดน้องอ่ะคนฟังก็รู้ดีมึงกับกูมาต่างระดับอ่ะเห็นทำกันมาเป็นปีกูอยากจะอ้วนแล้วไหวสัตว์แค่ไม่มึงยังไม่มีกูเห็นมึงอัดในโทรศัพท์เพลงนี้กูขอแค่สองนาทีกูแดกมึงเกลี้ยงแล้วไหวสัตว์ไอ้เคียกูโคตรจะแก๊งไงจะแม่กูนายเอ็กกูมีแต่เพื่อนแท้อยู่ no no fake ไอ้สัตว์ของเพื่อนปลอมเลิกลงเลิกเก๊กในจังหวะที่พวกคองให้มึงยกกันมาทั้งเซตอะตัวไหนที่บอกว่าสุดก็ให้มึงยกกันมาทั้งโซนอะสงครามกำลังสนุกกูพร้อมจะบวกกูพร้อมกระโจนแต่ไฟกูแม่งกระตุกแล้วไฟในตัวมันลุกมาชนแล้วเพลงนี้กูไม่สะดุดกูเลยด่าพ่อผ่านลำโพงอะยังแม่กูว่ามึงหลอนนะไอ้เชี่ยกูให้มึงสองอะอยู่ดีๆไม่ชอบมึงเสร็จจะเข้ามาลองของปิดบีดและเลิกหอนไอ้สัตว์ถือว่ากูขอเพลงมึงโคตรทุเรศกูฟังแล้วโคตรหลอนยังแม่กูว่ามึงหลอนนะไอ้เชี่ยกูให้มึงสองอะอยู่ดีๆไม่ชอบมึงเสร็จจะเข้ามาลองของปิดบีดและเลิกหอนไอ้สัตว์ถือว่ากูขอเพลงมึงโคตรทุเรศกูฟังแล้วโคตรหลอน
Hey, yo, Siegel, stop flying.
ขึ้น beat โยกจนคอมึงอะเคล็ดเพลงเหี้ยอะไรมีแต่ทองมีแต่เพชรเย็ดแรปอย่างกากมึงอย่าเก๊กใช่มึงอาจจะหล่อแต่ว่ากระดอมึงอะเล็กเย็ดแม่ลอกเอาสไตล์พวกกูไป act เหมือนกับเฟรชปาดเข้าเลนในโค้งสุดท้ายเหมือนกับเซฟทำแรปเปอร์ใส่แว่นตกท่อเหมือนกับเอฟไปถาม เอ็ม ซี ทั่วประเทศเขาบอกกู best of the best เช็คแรปเปอร์ไปหมื่นเป็นพันกูเห็นได้ชนกันพันละวันและกูไม่สนไอ้พวกที่สองถ้าเป็นพยองเป็นเจ้าพลังทำไมถึงต้องให้สั่งให้สอนเพราะในสมองไม่ยอมจะจำว่าเรียวเรคคอร์ดกำลังฉลองไอ้พวกจองหองมึงควรจะฟังกูแค่อยากด่าคนพ่อคนแม่พวกมึงไม่สนว่าใครจะดังขอบคุณกูบ้างไอ้สัตว์ที่ลอกสไตล์ไปใช้ในแต่ละคำมึงควรจะลดลูกเสียลูกเลือนทำนองเอื้อๆในแต่ละลำแล้วก็เอาเงินไปเพิ่มให้น้องอย่าให้มันฟ้องว่ามึงระยำอ้อขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีน เพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีน เพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีน เรื่องของเรื่องผมแม่งกวนส้นตีน อยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีน ข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีน ไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีน เรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนส้นตีน อารมณ์ไม่ดีอย่าทะลึ่งคุยมึงอย่าเพิ่งไอ้เย็ดแม่เอาไว้เจอกันซึ่งๆต่อหน้าละคอยดูไอ้ตอนกูบ้ามึงอย่าอึ้งพูดดีๆด้วยแล้วทำเป็นขึ้นโถไอ้บ้ากระเด็นหน้าไปไกลๆหน่อยก็ดี ไม่ต้องเจอกันบ่อย เพื่อนกินดูไม่ค่อยอร่อยเพื่อนรวยๆถอยๆกูก็มีแต่ว่าไม่ยักกับมีใครเขาชวนไปต่อยแล้วก็ตีอ่าอารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน มีเรื่องให้ซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน ไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามากวนส้นตีน พวกกูจะเต้นกันแบบกวนส้นตีน อารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน บ่าไม่มีซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน เด็กปากดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไหนมาเตะปากทีได้หน้าส้นตีน ใครเขาก็รู้ว่ามึงไม่ค่อยจะไหวและไอเซลล์ในสมองมึงก็ไม่ค่อยจะไหลต้องให้หมอคนที่สองวินิจฉัยที่มึงป่วยที่มึงหลอนหันหัวนอนไปทิศไหน หรือว่าเป็นเพราะชอบยอมแพ้เป็นนิสัย ผมที่มันขั้นหัวไว้กันกาที่ไหล ไม่เห็นต้องทำเป็นมาสื่อแล้วก็ไขสนตาพายเอาไปแทงถอกถอกถูแล้วก็ไถเย่ไม่ค่อยภาคเพียรแต่สึกเป็นเซียนลงคำปล่อยแรปเนียนเนียนไปเยี่ยมเยียนคนดำกลัวส้นตีนและเกรียนไม่เป็นกูเกวียนกงกรรมบางคน สิบแปด ปีบวชเรียนยังไม่เสถียรทรงธรรมเขาว่ากูเฮียและเป็นคนดื้อคนรั้น พอเปิดให้โหวตทำไมมีคนลงซ้ำไม่ต้องมีชื่อในชั้นแต่ว่ามีชื่ออยู่บนชั้น Rapper of the Year ฉันพวกมึงกองไว้ตรงนั้น Yeah, that's true, I never had a big hit. I always wonder why you try to keep up with this shit. Them dick red by your mama lipstick. You should watch her cut because she had a big clit. Excuse me and you should mind your business. Did you have a minute? I will tell you what it is. Your dad live and feeling great with it bitch because your mama pussy not that delicious. กูมีอีกสิบกว่าชีวิตที่ต้องเลือก ต่อให้กูลาให้กูล้มแล้วก็เลือดเราไม่ฆ่ามันก็ฆ่าโลกมันเย็นแล้วก็เยือกเลยเข้าใจธรรมชาติบางชีวิตก็ต้องเชื่อดแต่เกิดเป็นคนสีในสักมึงต้องเคลือบ สร้างถิ่นและฐานพอแค่ทิวไม่ต้องเทือก ประชาชนใช้ความเชื่อไม่ใช่เชือกรัฐบาลหน้าส้นตีนให้พวกกูไม่ได้เลือก อารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน มีเรื่องให้ซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน ไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามากวนส้นตีน พวกกูจะเต้นกันแบบกวนส้นตีน อารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน บ่าไม่มีซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน เด็กปากดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไหนมาเตะปากทีได้หน้าส้นตีน